โค้งสุดท้ายก่อนปีใหม่ เดี๋ยววันนี้อยากจะมาอัปเดตกาแฟเพื่อสุขภาพแต่คุณคุณเพราะว่าคอมเมนต์เดือดมาก เกิดปัญหาว่าเลือกไม่ได้ ไม่รู้จะทานยังไง เอ้ยมันจำเป็นจะต้องทานจริงไหมหม่องก็เลยเลือกมาให้เลยสำหรับคนที่ทานกาแฟอยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้กาแฟที่เน้นไปทางด้านสุขภาพมากขึ้น รวมมาให้ที่แบบยอดขายดีส่วนผสมดีนะ รวมถึงแบบเช็คจากคอมเมนต์ลูกค้าให้เราด้วย เริ่มที่แบรนด์แรกจ้ะก็คือ เอ็น บี อ่าคงคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ อันนี้ดังใน TikTok ก็จะมีประเด็นดราม่าบ้างนะคะ มีคอมเมนต์อื่นๆทั้งชมบ้างนะคะ มาดูสารสกัดที่ใส่มากัน สารสกัดที่ใส่มาจะเป็นสารสกัดจากชาเขียว ก็เน้นไปที่เรื่องของการเผาผลาญ ลดการดูดซึมน้ำตาล กระบองเพชรมาช่วยลดความอยากอาหาร มีฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์คือเขาเป็นพรีไบโอติกใช่ไหมถ้าในเชิงของลำไส้เนี่ยก็ช่วยได้นะคะ แต่ว่าถ้าใน way ของคนที่อยากจะแบบคุมน้ำหนักอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นตัวที่มาทำให้แบบอิ่มไวขึ้น ช่วยยับยั้งการสร้างไขมันอารมณ์นั้น มีกาแฟผงสำเร็จรูปมาด้วยประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้แจ้งว่าเป็นกาแฟประเภทไหน หน้าตาข้างในจะเป็นซองแบบนี้คุณคุณหนึ่งซองเนี่ยหกสิบกิโลแคล ในหนึ่งถุงจะมีเจ็ดซองเล็ก ราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดบาท เน้นเป็นตัวที่เหมือนมาช่วยคุมหิวสำหรับคนที่ชอบกินจุบจิบ แต่ถ้าเป็นสายที่ต้องการการ burn เนี่ยอาจจะช่วยได้บ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ต่อมามาที่นิฟต้าจ้าเป็นกาแฟสุขภาพที่หมอรีวิวไปแล้วเออ feedback ดี เดี๋ยวมาดูที่ active เขากันนะคะ จุดเด่นก็คือมี white kidney bean extract เป็นตัวมาบล็อกแป้ง ก็คือบล็อกไม่ให้แป้งกลายไปเป็นน้ำตาล เพราะน้ำตาลจะเอาไปใช้เป็นพลังงานในร่างกายใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัดวงจรนี้เลย มี แอลคานิทีน ที่เป็นตัวที่มาช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อมาช่วยเพิ่มการ burn ในคนที่ออกกำลังกาย ซึ่ง แอลคานิทีน เนี่ยค่ะเขามีรายงานนะคะในผู้ที่ทดลองว่าน้ำหนักลดลงได้มากสุดถึง หนึ่งจุดห้าสาม กิโลกรัมภายในเวลา สิบสอง สัปดาห์ อันนี้ก็ถือว่าดีมาเป็นตัวช่วยเนอะเสริมฤทธิ์มาด้วยครีเอทีนในคนที่ออกกำลังกายเนี่ยเขาจะมีความเมื่อยล้าใช่ไหมครีเอทีนจะมาช่วยลดการเมื่อยล้าจากการออกกำลังกาย อันนี้มีคอลลาเจนที่เป็น hydrolyzed คอลลาเจนด้วยนะคะ ก็เป็นตัวมาช่วยบำรุงผิวให้ผิวดูชุ่มชื้นเต่งตึง แล้วก็เขามีโสมตังกุยด้วยนะ เป็นตัวที่มาช่วยลดการท้องผูกได้ที่ของนิฟต้าก็คือใส่กาแฟอาราบิก้ามา ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยคุณคุณ เพราะฉะนั้นกลิ่นจะหอมรสชาติจะกลมกล่อมหมองไม่ใช่สายกาแฟนะหมองยังชอบเลย แล้วก็หนึ่งซองเนี่ยมีแค่ สี่สิบ กิโลแคลนะคะ ก็เหมาะสำหรับสายที่แบบคุมน้ำหนักอยู่เนอะหนึ่งห่อเนี่ยมีทั้งหมด สิบ ซองนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท เหมาะกับคนที่อยากจะดูแลสุขภาพพร้อมกับอยากดูแลรูปร่างไปด้วยเลย มีส่วนผสมหลายอย่างนะคะ ที่ใส่มาเพื่อเน้นในเรื่องของการ burn การเผาผลาญ จริงๆอะมองเห็น feedback แล้วแหละว่าทำไมเราต้องมากินกาแฟ three in one แบบนี้เนี่ยเมื่อสามารถหากาแฟ three in one ที่เป็นซองละ ห้า บาท หก บาทได้มองจะบอกว่าไม่เหมือนกันนะ กาแฟที่เขาเน้นไปทางด้านสุขภาพเขาจะใส่สารบำรุงที่ช่วยดูแลสุขภาพเข้ามา รวมถึงพวกคอเลสเตอรอลหรือ fat ต่างๆเขาจะตัดไป เพราะฉะนั้นจะมาเป็นกาแฟ three in one เหมือนกันไม่ได้นะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นจะมาเป็นกาแฟ three in one เหมือนกันไม่ได้นะจ๊ะ
ตัวที่สามจะเป็นมาเทียค่ะ อันนี้ก็เคยรีวิวแล้วเช่นกัน อันนี้อยู่ในรูปแบบกล่อง จุดเด่นก็คือใส่เป็นตัว เอ็ม ซี ที Oil ที่อยู่ในรูปแบบ powder มา ปกติ เอ็ม ซี ที Oil เราจะหยุยเวลากินใช่ไหม เพราะมันเป็นรูปแบบเป็นน้ำอ่ะ อันนี้มาช่วยคุมหิวแล้วก็มาช่วยเพิ่มการเผาผลาญ มี white kidney bean extract ใส่มาเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นตัวมาช่วยบล็อกแป้ง มี L-carnitine มาช่วยเพิ่มการเผาผลาญเสริมฤทธิ์ด้วยสารสกัดจากพริก แต่ว่าใส่มาน้อยมัน ศูนย์ จุดกว่าๆเปอร์เซ็นต์เองนะคะ อันนี้มาเพิ่มการเผาผลาญเช่นกัน เขาใส่กาแฟอาราบิก้ามา สิบสอง องจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะน้อยกว่านิฟต้านะคะเพราะนิฟต้าใส่มาแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะเป็นกล่องแบบนี้ก็จริงแต่ว่าข้างในเขาจะเป็นซองนะคะข้อดีของซองแบบนี้เขาจะฉีกง่ายคุณเพราะว่าซองเขาไม่ได้เหนียวหนึ่งกล่องเนี่ยมีสิบซองแต่ว่าราคาก็จะสูงโดดไปกว่าชาวบ้านเขาเพราะว่าสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อกล่องเลยคือตกซองละสี่สิบห้าบาทอะเหมาะกับสายออกกำลังกายที่อยากเน้นช่วย เบิร์น เมื่อกี้น่าจะลืมบอกว่าหนึ่งซองเนี่ยก็จะแคลเยอะกว่าชาวบ้านขึ้นมาหน่อยก็คือเจ็ดสิบกิโลแคลต่อมาเป็นวิงไว้ค่ะ วิงไว้เนี่ยเพิ่งเคยลองครั้งแรกจากการที่จะมารีวิวคลิปนี้แหละเลยต้องสรรหากาแฟมาลองทานนะคะข้อดีก็คือใส่เป็น pea protein หรือว่าโปรตีนจากถั่วลันเตามาก็จะเป็นตัวที่มาช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อเป็นอะไรที่มาช่วยคุมน้ำหนักได้เนอะมีสารสกัดจากมันฝรั่งเอออันนี้ค่อนข้างแปลกกว่าสูตรอื่นนะคะก็จะเป็นตัวที่มากินแล้วให้อิ่มอ่ะมี L-phenylalanine มาช่วยลดความอยากอาหารมีเมล็ดกาแฟที่ไม่ผ่านการคั่วอันนี้ข้อดีก็คือคาเฟอีนจะน้อยแล้วก็จะเป็นตัวที่มาช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้สูตรนี้ใช้เป็นกาแฟอาราบิก้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะก็จะน้อยกว่ามาเทียแล้วก็นิฟต้าหน้าตาซองจะเป็นแบบนี้ค่ะหนึ่งซองเนี่ยแคลเท่ากับนิฟต้าเลยก็คือสี่สิบกิโลแคลแล้วก็ในหนึ่งแพ็คเนี่ยมีทั้งหมดสิบซองนะคะราคาสองร้อยห้าสิบบาทหมองว่าเหมาะกับคนที่ติดกาแฟอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ากลิ่นกาแฟเขาค่อนข้างชัดแล้วถ้าใครที่เป็นสายที่รู้ตัวว่าเราชอบกินจุกจิกแบบสูตรนี้เขาจะมีตัวที่มาช่วยคุมหิวได้เยอะใช่ไหมคะก็แนะนำแต่จะบอกว่าสารสกัดใส่มาเยอะก็จริงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แต่ละตัวค่อนข้างน้อยคือแบบ ศูนย์ เปอร์เซ็นต์ เนี่ยครึ่งหนึ่งของฉลากแล้วนะ ศูนย์จุดหก ลงมาจนถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยสุดท้ายเป็นตัว Body Shape จ้าหน้าตาเป็นแบบนี้อันนี้ก็เพิ่งเคยลองกินเหมือนกันจะเป็นสูตรเจียนะคะอันนี้เมล็ดเจียเห็นไหมในรูปเลยตัวเมล็ดเจียที่ใส่มาจะเป็นตัวที่เจียเขาเป็นไฟเบอร์เนอะเพราะฉะนั้นเขาจะมาพองในท้องก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอิ่มไวขึ้นนะคะรวมถึงถ้าในแง่ของลำไส้เนี่ยก็ช่วยส่งเสริมระบบขับถ่ายด้วยมี แอลคานิทีน ที่เป็นตัวที่มาช่วยเพิ่มการเผาผลาญมีใบมะรุมที่เป็นตัวมาเสริมฤทธิ์นะคะในแง่ของการสลายไขมันเนอะแล้วก็ใส่ hydrolyzed คอลลาเจนมานะคะอีกประมาณสามร้อยกว่ามิลลิกรัมก็เป็นตัวที่มาทำให้ผิวชุ่มชื้นเต่งตึงเขาใช้เป็นกาแฟสำเร็จรูปประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คุณแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้แจ้งเหมือนกันว่าใช้เป็นกาแฟประเภทไหนหนึ่งกล่องจะเป็นซองแต่ว่าซองจะแตกต่างจากชาวบ้านเขาตรงที่ซองจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะอันนี้หนึ่งซองทั้งหมดเจ็ดสิบกิโลแคลหนึ่งแพ็คเนี่ยแบบนี้นะคะจะมีสามซองเล็กทั้งหมดสามสิบเก้าบาทตกซองละสิบสามบาทได้เหมาะกับคนที่อยากดูแลแบบสุขภาพลำไส้อะเนอะเพราะว่าเขามีตัวเมล็ดเจียมาด้วยนะคะแล้วก็คนที่อยากจะเผาผลาญไปในตัวส่วนตัวหมองลองเรามองว่ามันไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่จบไปแล้วนะคะหมัดต่อหมัดกาแฟนะใครที่ชอบสูตรไหนอยากได้เรื่องอะไรก็เป็นเลือกให้เหมาะกับตัวเองนะคะหรือว่าใครทานกาแฟยี่ห้อไหนอยู่คุณคุณอย่าลืมมาเมามอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยายหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่อง GURUCHECK วันนี้กรียมองไปแล้ว